ก่อนเบ่งคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์แต่งให้แน่เด้อทุกคนสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่อตุ๊กตุต๊กทุกคนนี่ตอนหับเขาสู้สองบ่าวโตทุกคนมีเบาวโตก็ได้มีโอกาสมา,อ,าอย่างจันทุกคนเนาะมาก,กับบ่าวบิใใ๊กไงก็ขอบคุณขอบคุณเบาเบาเซอร์ลิงแน่พอบคุณคุณนะมาอย่างจันมาก ถ่า,าย MB เอ็มี MB 4, MB เพลงแลน่ทุกคนเลยถ่ายเอมีมีของเอมีเพลงในกาอ๋อมาถ่ายของหรอถ่ายคลิปแน่อยู่นี่พอเปลี่ยนบรรยากาศแน่อยากทุกคนลงลงมือเบอื่อ <laughs> อันนี้แมนยุ้งแฮมทุกคนเนาะยุ hem, uh, hem, uh ้งแฮมออ่ายู่เวียงจันท้องแฮมอ่าสุขสบายทุกคอนอยู่บ้านยังมาตัวมาตัวกันเรามาตั้งในบ้านเนี่ยตอนนี้กำลังสิลงไปกินเขามิซาไวนามิเบ น,นอ้องตัวนั่นก็บกบีตีทั้งโลเดี๋ยวจะไปห้าหลอดกิดเขาปอเขาเปียกทุกคนเลยข้าจาว่าเขาเปียกอยู่ยัง,งจันแซบลายแสบลายน้องมาเบน,น้องไหรบอ,อโอ้โหแหมกันโอเคนะทุกคนขาผัก,กขึ้นหนึ่งสามแสนสามแสนหาสันดุมมีเป็นสี่แสนบรรยากาศรวมไปถึงธรรมศาสตร์ดี ของมาวิคยังอยู่ในสวนนะโอ้โอซาบะน้ำปลาตาดินไะมื่อแดงก่อนบาตัวฉันมันลอยใายดินดเยอะไดิโอ้โอ้ม yeah. yeah. ันตื่นเลยอาต้คนเดียวไปเจอกันอยู่อ่าหารเขาปอกเขาเปียกซะไปหลอกกินเขาเจ้าพนสภาบาตัวไปกินอาหารเนี่ยเหรอตัดแขกมาหอดหาน เมะกูเรียกมึงมอดห่านเนื้อเนื้อคเนาะเจ้าหลังของยิ่งจันนี่เดี๋ยวกาเบื่ออะไรก็จะเป็นเขาเปียกไก่ลาโอ้ยประตูคนน่ะกะเบอร์จะกินอะไรยังมากินเนม้อเนื้อเบิงจะเมะบ๊กสั้นๆเลย ห้าม่งจอด,ดอรถทุกคนเอาตอนนี้หาเนม้อเลี้ยงด่งได้ทุกคนอยู่ยังไงครับโอ้ขาดเนาะข้าเจ้ามีโซนอาหารอยู่เทิ่งนะ

ตายขาดขุนอยู่ข้างในเหื่อนิครับผมลูกบอวิ๊กสับโอ้ยุูกคนเลยสุดดีว่ะเข้มะไปไปเดฟะเกือบเชียเนะมาเนื้อมาเชียร์อยู่อย่างพอดีบอบิ๊กไข่เลยทุกคนเลย เดี๋ยวมนแดงของสิไปหล่ออันนั้นทุกคนแขมคองนะสิไปหล่อแขมคองสวนเจ้าอานุามันมีโอ้มคล้ทยอ่ะเพดบ่อเต็มโดยเดี๋ยวลงมาฮะชิเบิ้งอ้หูขร้ายดถิไม่ไมิ

กระจอกโอ้คนไทยทุกคนเลยเรนัในบรรยากาศค่ะโอ้มีกเก๋าพอรีพวกน่าไม่เป็นเหีุเลยเขาหัวนั่งคนมานนั่งนั่งอะไรบ้าง よろい

แต่ยนไประเทศาซีนนี่นี่นี่ยำหนีหมีนะ้นนกันลวยขาวนียวต่างกคนในทุ่งที่บรรยากาศรังเบาโตเลยทุกคนคนเต็มทีเต็มแดนมันยุบปากเสเงียบเงาขนาดใ่บงค่าังคงานก็ใช่โอ้โหนี้ลูกนเด้อ้ ไอติมาดเทียวคนเนาะหาัห่นหันดังหันเมียเม้ยเนี้ยงหนมเหนีงยงเวทีกุอ,อันนี้แมนพักก็ยงเบีย

Terima mm kasih. Hmm. ดูคอ,อ,อยกินอันนี้หวานจิ้มไปลองกินกัเคยี้เขาเปิดมีกวางเกดอรเกิดเหยาเขาเหยาะเขาคนนี้เหยาะเขาน่องแดดแบบขูกันแล้ว สำเนียงแบบแต่เสียดมันม้นนกันทุกมันม้เนจองค่คนเล่าอยู่แต่ว่าสำเนียงบางเสีบางขื่นบานถึงเนืองนะมันจะต่างกันอันนี้เปน้าข่ายหน่ายนพักสอจนต้อือข้าบ้เนาะอยู่บานเช่ะ

we'll be คือเราข้าบวมหายไงแผนไม่รู uh, paid. Arizona, paid ้มีมาข้าวไดมกินพื่อยุ่เซ่บ่อ่ะักเบิร์ตจิงเห็นดูก่อน่ะแ่นไหนแผนหอเอ็เนื้อ อะไรเด็ลสุดเมไปแร่เ่แนซ่ามันกพกินซ้ำกันก็ยงแค่นซ่ามบเนซ่าเลยแนซ่าสปากซีเลยสุดใหญ่ปลเบิร์ดไงบล็อันนี้อยู่ปากเสืเนี่เบอครบเบิร์ราคาอันนี้ปากเีืขามบอกมตบอไม่ใส่บุดยังจะดีดยอดที่จบอเองมีแล้วห่อเองขาดเลยดิ คักกคนเลย z มาคนร้ายดิพระเจ้านิยุอันี้เนาะหังหลังคนเพือ่อรเลยาเบาๆคนเมียงหันลังบ่งคนแม่นี่ของตามหกอย่านีด่นี่เป็นด่างไรแต่จูบนสีหอมแต่เ่าสีหอมประเหตุทานโยขาวใหญ่เราทำมันตำเลยมาหานี้เี่ย่อเออากก็สาขาเดียวกันห่วกไแนใหเลยนอกจากมีลายสาขาเนาะหานใหญ่ไปเลย ทุกคนเลยใครที่มาเทียวเวียงจบเแีง่งคันจะดื่มแล้วทุกคนาเบี้ยเหนียงรับข้องเวริกูไม่บายทุกคนเจอคลิปหนะ